กินเป๊ปซี่มันกัดกระเพาะ งั้นกินเราดีกว่าเนาะ กัดเซาะ เต็มหัวใจ หวานเจี๊ยบจุ๊บๆยามเช้าเช้าเลยครับ สวยกัดเซาะถึงหัวใจเลยครับมาใหม่ๆสวยๆเลยครับ300 บาทครับ บูชา2องค์400 บาทครับบางบางเบาๆครับ มาดูรายการที่1กันเลยครับ เป็นรูปหล่อโบราณครับใต้ฐานอุดผงครับ น่าจะเป็นหลวงปู่สุขวัดโพทรายทองครับ จังหวัดบุรีรัมย์ครับ เนื้อโลหะเก่าๆออกเนื้อทองแดงเถื่อนเลยครับ รายการที่2ครับเป็นพระขุนแผนหลวงปู่ทิมครับ ด้านหลังฝังตะกรุด2ดอกครับ วัดละหารไร่จังหวัดระยองครับ ทาบอลทองเก่าครับ เนื้อผงพายกุมารครับ รายการที่3ครับเป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับเนื้อโลหะครับ เนื้อโลหะเก่าๆขึ้นสนิมเขียวเลยครับ รายการที่4ครับเป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ เนื้อโลหะเก่าๆสวยๆคมๆเลยครับ300 บาทครับ บูชา2องค์400 บาทครับบางบางเบาๆครับ รายการที่5ครับเป็นพระสมเด็จครับ บางขุนพรหมลงรักเก่าครับ เนื้อแก่งๆแน่นๆมันๆเลยครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ รายการที่6ครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงชานหมากครับหลังแบบครับ เนื้อมันๆเลยครับ รายการที่7ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมครับ ลงรักปิดทองครับ เนื้อแก่งๆแน่นๆเลยครับ เก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่8ครับเป็นพระสมเด็จ เกศชัยโยครับพิมพ์6ชั้นครับ อกล่องหูบายสีครับเนื้อนวลๆเลยครับ มวลสารผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระเลยครับ นวลนวลนุ่มๆเลยครับ รายการที่9ครับเป็นพระปิดตาครับ เนื้อผงเก่าครับ รายการที่10ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อมันมันนุ่มๆแน่นๆเลยครับ เนื้อขนมตุ๊บตับเลยครับหนึกนุ่มครับ รายการที่11ครับเป็นพระสมเด็จครับ เป็นเนื้อโลหะครับใส่ตลับพร้อมบูชาเลยครับ300 บาทครับก็จับต้องได้ครับไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่12ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อโลหะออกพายเงินครับ รายการที่13ครับ เป็นพระล่วงหลังรางปืนเนื้อโลหะครับ โค้ดตัวพอครับ พระล่วงเมืองสุโขทัยครับ ศรีสัชนาลัยครับ รายการที่14ครับเป็นพระปิดตาหล่อโบราณเนื้อโลหะครับ เนื้อโลหะเก่าออกสำริดเลยครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่15ครับ เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงครับ เหรียญข้าวหลามตัดครับหลังยันครับ เนื้ออันปาก้าครับ หรือจะเป็นเนื้อเงินครับ เนื้อนวลนวลเลยครับ สวยสวยคมคมครับ รายการที่16ครับเป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับ ด้านหลังตอกโค้ดครับหมายเลข number ครับ พระกิ่งก้นถ้วยครับหลวงปู่คำบุครับ สวยๆเลยครับเนื้อแก่ทองครับ รายการที่17ครับ เป็นพระสังกระจายหล่อโบราณเนื้อโลหะครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่18ครับเป็นพระนางพญาเนื้อดินครับ เลี่ยมเก่าโบราณครับ นางพญาเมืองพิษณุโลกครับ รายการที่19ครับเป็นพระสมเด็จเกศชัยโยครับพิมพ์7ชั้นครับ เนื้อนวลนวลเลยครับ สวยๆเก่าเก่าคมคมเลยครับ รายการที่20ครับเป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านครับ ด้านหลังโรยแร่ครับ หลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดครับ พระนิรันตรายครับสวยๆคมๆเลยครับเนื้อว่านเก่าครับ รายการที่21ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ไกเซอร์ครับ เนื้อแก่งๆแน่นๆเลยครับด้านหลังจานยันครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่22ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ น่าจะเป็นพิมพ์แปะยิ้มครับ รายการที่ 23 ครับเป็นเหรียญจอบเล็กหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ รายการที่ 24 ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มวัดตากล้องครับ น่าจะเป็นเหรียญกงจักรครับหลวงพ่อแช่มนั่งปืนไขว้ครับ หลังราหูอมจันทร์ครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่ 25 ครับ น่าจะเป็นปั๊มครับ เสือปั๊มครับ เนื้อโลหะครับ หลวงพ่อวงวัดปาริวาสครับสมุทรปราการครับ รายการที่ 26 ครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อไปครับ วัดกำแพงครับ เก่าไม่เก่าครับเนื้อขึ้นสนิมเขียวเลยครับ รายการที่ 27 ครับ เป็นพระปิดตาหล่อโบราณครับ หลังยันครับ เนื้อสำริดเก่าครับ ปิดตาพิมพ์เสียนแหลมครับ รายการที่ 28 ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อนุ่มๆแน่นๆนวลๆเลยครับ รายการที่ 29 ครับ เป็นพระล่วงนั่งหลังลิ่มครับเนื้อชินตะกั่วครับน่าจะเป็นพระกุครับ รายการที่ 30 ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ มวลสารครับผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระเลยครับ สวยงามอย่างนี้ไม่รักไม่บูชาไม่ได้แล้วครับ 300 บาทครับผ่านตลอดสายครับ 300 บาทก็โน้มลงมาได้ครับไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่31ครับเป็นพระสมเด็จ บางขุนพรหมครับ เนื้อนวลนวลนุ่มๆแน่นๆเลยครับ สวยบาดตาบาดใจเลยครับ รายการที่32ครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ น่าจะเป็นพิมพ์ขี้ตาครับ องค์พระหล่อๆล่ำๆเลยครับ รายการที่33ครับ เป็นพระนางพญาเนื้อดินครับ เนื้อดินเก่าๆมันๆเลยครับ นางพญาพิมพ์เข่าโค้งครับ รายการที่34ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ รุ่นปืนแตกครับ นำโลหะที่ชำรุดมาหล่อหลอมใหม่ครับ พระพุทธรูปพระบูชาครับ หล่อโบราณรุ่นแรกครับ พุทธคุณเทียบเท่ารุ่นหนึ่งเลยครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินรุ่นปืนแตกครับ รายการที่35ครับ เป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อนวลนวลนุ่มๆเลยครับ นุ่มๆเนียนๆเลยครับ รายการที่36ครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดครับ ด้านหลังเป็นพระครูวิสัยโสพลครับ พระอาจารย์ทิมครับ รายการที่37ครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อทวดครับน่าจะเป็นรุ่นเบตงครับ ใต้ฐานตอกโค้ด281ครับ ลงยาแดงขัดด้วยครับ เนื้อออกนวะโลหะเลยครับ รายการที่38ครับ เป็นพระสมเด็จเก่าครับ เนื้อนุ่มๆแน่นๆนวลๆเลยครับ รายการที่39ครับเป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับ ใต้ฐานตอกโค้ดวัดสุทัศน์ครับ เนื้อเปียกทองคำครับ สวยงามอย่างนี้ก็300 บาทครับ รายการที่40ครับเป็นเหรียญหล่อหน้าเสือครับหล่อโบราณเนื้อโลหะหลังยันครับ หลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลาครับ เมืองนครปฐมครับ มาดูรายการพิเศษกันบ้างครับ แถวล่างสุดครับ ใส่ไข่2ฟองครับ กำลังมันๆเลยครับ นุ่มๆ รายการที่1ครับ เป็นเหรียญเสมาพระพุทธชินราชครับ หลังลายผ้าครับน่าจะเป็นพระกุครับ เนื้อชินตะกั่วออกชินเงินเลยครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาครับ รายการที่2ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ เลี่ยมเก่าโบราณครับเลี่ยมเปิดหน้าครับ รายการที่3ครับ เป็นพระท่ากระดานเนื้อชินตะกั่วครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ มีคราบกุเลยครับ น่าจะเป็นพระกุครับ รายการที่4ครับ เป็นตะกรุดเก่าครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่5ครับเป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับเนื้อสำริดครับอุดกิ่งด้านข้างครับ พระกิ่งก้นถ้วยครับใต้ฐานจานอักขระเลขยันต์ครับ รายการที่6ครับเป็นพระหูยานครับ หูยานลพบุรีหลังลายผ้าครับ เนื้อชินตะกั่วเก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่6ครับ รายการที่7ครับ เป็นพระชัยวัดหล่อโบราณครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อเดิมครับวัดหนองโพครับ รายการที่8ครับ เป็นพระสมเด็จไม้งิ้วดำแกะครับ หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามครับ เนื้อมันๆเก่าๆเลยครับ เก่าได้อายุเลยครับ รายการที่9ครับเป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ ด้านหลังปั๊มรูปหมูครับ น่าจะออกวัดคอกหมูครับ หมู8ตัวครับ รายการที่10ครับเป็นเหรียญ พระครูวิมลคุณากรครับวัดปากคลองมะขามเฒ่าครับ ปีพ.ศ. 2466ครับ เหรียญห่วงเชื่อมครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ ข้างเม็ดไข่ปลาครับ เหรียญสวยๆคมๆเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปครับ เป็นตะกรุดครับ ตะกรุดเลี่ยมเก่าครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับราคาบางๆเบาๆครับ ราคาสบายกระเป๋าครับ ขอบคุณครับ